สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆนะคะ สำหรับตัวชี้วัดในเรื่องนี้ได้แก่ สี่จุดหนึ่ง ป สองทับหนึ่ง นะคะ ใช้คำระบุเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อหนึ่ง บอกคำที่ระบุช่วงเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตได้ ข้อสอง เห็นความสำคัญของการใช้คำระบุช่วงเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ข้อสาม ใช้คำระบุช่วงเวลาที่แสดงเหตุการณ์ในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตได้อย่างถูกต้องนะคะ สำหรับต่อไปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ศึกษา นะคะ ความรู้ในเรื่องเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆนะคะ ในคลิปการสอนนะคะ ขอเชิญนักเรียนนะคะ เรียนรู้จากคลิปได้เลยค่ะ
เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆ สวัสดีน้องๆทุกคนครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้การใช้คำบอกช่วงเวลาต่างๆกันไปที่แสดงถึงเหตุการณ์ที่เป็นอดีต เหตุการณ์ที่เป็นปัจจุบัน และเหตุการณ์ที่เป็นอนาคต นั่นก็เพื่อที่เราจะได้เรียงลำดับเรื่องราวถูกต้องว่าเรื่องใดเกิดขึ้นก่อน เรื่องใดเกิดขึ้นหลังและเรื่องราวนั้นเกี่ยวข้องกันอย่างไรนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากครั้งที่แล้ว เราไปติดตามกันนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆเห็นปฏิทินนี้กันไหมครับ เชื่อว่าที่บ้านของน้องๆก็จะต้องมีปฏิทินกันทุกบ้านอย่างแน่นอน และน้องๆล่ะครับเคยได้สังเกตกันบ้างหรือเปล่าว่าปฏิทินนั้นบอกอะไรกับเราบ้าง ใช่แล้วครับ ปฏิทินนั้นจะบอกถึงวัน เดือน ปีในรอบหนึ่งปีนั้น และที่สำคัญก็คือจะระบุถึงวันสำคัญต่างๆไว้ด้วยว่าวันสำคัญนั้นตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไร เช่น วันที่หกเมษายนด้านล่างก็จะเขียนไว้นะครับว่าเป็นวันจักรีบางปฏิทินก็จะทำเป็นสีแดงไว้ด้วยเพื่อให้สังเกตได้ง่ายว่าเป็นวันสำคัญครับ ภายในหนึ่งปีก็จะมีวันสำคัญอยู่หลายวันเลยนะครับ รวมถึงวันสำคัญทางศาสนาด้วย เริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมไปจนถึงเดือนธันวาคม เราลองดูตัวอย่างในเดือนมกราคมกันนะครับ เดือนมกราคมมีวันสำคัญคือวันที่หนึ่งเป็นวันปีใหม่สากลครับ ต่อมาเป็นวันที่สิบหกก็คือวันครูนั่นเองครับ แล้ววันสำคัญอีกวันหนึ่งในเดือนนี้ก็คือวันที่สิบแปดวันกองทัพไทยครับ เราลองมาตรวจสอบวันสำคัญกันอีกหนึ่งเดือนนะครับ นั่นก็คือเดือนกุมภาพันธ์ มีวันสำคัญคือวันที่สามคือวันที่ระลึกทหารผ่านศึก ต่อมาวันสำคัญอีกหนึ่งวันก็คือวันที่สิบแปดครับ เป็นวันสำคัญทางศาสนา นั่นก็คือวันมาฆบูชาครับ ซึ่งวันสำคัญต่างๆเหล่านี้ก็จะปรากฏไว้ในปฏิทินอย่างชัดเจนตลอดทั้งสิบสองเดือน น้องๆลองสังเกตปฏิทินในเดือนอื่นๆดูนะครับ ว่ามีวันสำคัญอะไรอีกบ้าง
นักเรียนคะ วันนี้พอแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกลับไปทำการบ้าน และนำมาส่งคุณครูในวันพุธนะคะ
คุณครูครับ ไม่ต้องเอาการบ้านมาส่งพรุ่งนี้เหรอครับ
ไม่ต้องมาส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้คือวันกองทัพไทย เป็นวันหยุดค่ะ
วันกองทัพไทยตรงกับวันที่สิบแปดมกราคมเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ นักเรียนมาดูปฏิทินพร้อมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ วันกองทัพไทย นักเรียนเห็นไหมคะ วันนี้เป็นวันหยุดราชการที่สำคัญ คือเป็นวันที่เราจะต้องระลึกถึงทหารไทย ที่ช่วยกันทำหน้าที่ปกป้องประเทศชาติ และรักษาความมั่นคง ความสงบสุขของสังคมด้วยค่ะ โดยมีที่มาตั้งแต่ในอดีตสมัยรัฐบาลของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมของทุกปี เป็นวันกองทัพไทย ซึ่งตรงกับวันกระทำยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ เพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญที่ทรงเสียสละเพื่อกอบกู้เอกราชของชาติไทยกลับคืนมาค่ะ แต่ในภายหลังก็ได้เปลี่ยนเป็นวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปีแทนนะคะ โดยให้เป็นวันหยุดราชการ นักเรียนถึงไม่ต้องมาโรงเรียนอย่างไรคะ
แล้ววันกองทัพไทยเขามีกิจกรรมอะไรบ้างอะครับ
กิจกรรมก็จะมีการสวนสนามของเหล่าทหาร และมีการวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์ทหารต่างๆค่ะ ส่วนนักเรียนก็จะต้องรู้จักระลึกถึงคุณความดีของเหล่าทหารเหล่านี้นะคะ ที่ได้เสียสละเพื่อบ้านเมือง ปกป้องรักษาเอกราชไว้จนถึงทุกวันนี้ได้ด้วยค่ะ
ครับคุณครู ผมจะไม่ลืมทำการบ้านมาส่งในวันพุธนะครับ
ค่ะ เจอกันวันพุธนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะคุณครู
น้องๆครับ วันกองทัพไทยถือว่าเป็นวันที่สำคัญวันหนึ่งนะครับ ตรงกับวันที่ สิบแปด มกราคมของทุกปี เป็นวันที่ระลึกถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชที่ทรงกระทำยุทธหัตถีกับสมเด็จพระมหาอุปราชาแห่งพม่าและได้ชัยชนะมาทำให้ข้าศึกไม่กล้าเข้ามารุกรานไทย ทำให้ไทยเป็นเอกราชสืบมาครับ ถือเป็นพระคุณอย่างใหญ่หลวงที่เราควรจะร่วมชื่นชมและสดุดีนะครับ ปัจจุบันวันกองทัพไทยจะมีการเดินสวนสนามจากเหล่าทหาร และวางพวงมาลาตามอนุสาวรีย์ครับ
ช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่
มาตรวจสอบคำตอบกันครับ ข้อหนึ่ง ข้อใดเป็นวันสำคัญในเดือนพฤษภาคม คำตอบคือ วันที่ห้าครับ วันที่ห้าพฤษภาคม คือ วันฉัตรมงคล ที่เป็นวันที่ระลึกในการครบรอบปีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์แห่งประเทศไทย ข้อสอง ข้อใดเป็นวันสำคัญในเดือนกรกฎาคม คำตอบคือ ถูกทุกข้อครับ วันที่สิบห้าเป็นวันอาสาฬหบูชา และวันที่สิบหกเป็นวันเข้าพรรษา ซึ่งทั้งสองวันนี้เป็นวันสำคัญทางศาสนานะครับ ข้อสาม ข้อใดเป็นวันสำคัญในเดือนตุลาคม คำตอบคือ วันที่ยี่สิบสามครับ วันที่ยี่สิบสามตุลาคม คือวันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับ ข้อสี่ ข้อใดเป็นวันสำคัญในเดือนธันวาคม คำตอบคือ วันที่ห้าครับ วันที่ห้าธันวาคม คือวันพ่อแห่งชาติ เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะพ่อแห่งชาติ และยังเป็นวันชาติและวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกด้วยครับ วันสำคัญอื่นๆที่ปรากฏในปฏิทินต่างก็มีความหมายและความสำคัญทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันเช่นเดียวกันนะครับ ปฏิทินจึงเป็นสิ่งบอกเวลาและกลายเป็นสิ่งสำคัญในวิถีชีวิตประจำวันที่เราจะได้ตรวจดูวันเวลาต่างๆได้อย่างถูกต้องครับ น้องๆอย่าลืมตรวจดูจากปฏิทินอยู่เสมอนะครับ ในครั้งหน้าเราจะมาสืบค้นเรื่องราวในอดีตกันนะครับ วันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เมื่อนักเรียนเรียนรู้ เอ่อเรื่องราวนะคะหรือเนื้อหาจากคลิปวิดีโอการสอนไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะสำหรับเรื่องราวที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วเมื่อสักพักหนึ่งนี้นะคะ สรุปก็คือ เหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆนะคะเวลามีการเปลี่ยนแปลงนะคะไปตลอดเวลานะคะในขณะเดียวกันนะคะมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆหรือเรื่องราวต่างๆอยู่ตลอดเวลาได้เช่นกันนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตนะย่อมเชื่อมโยงมาถึงปัจจุบันได้นะคะและเหตุการณ์ในปัจจุบันเนี่ยย่อมเชื่อมโยงไปยังอนาคตนะอนาคตคือเรื่องที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ เรื่องที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้หรือว่าเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขมันได้แล้วนะคะเพราะว่ามันผ่านไปแล้วใช่ไหมคะลูกแต่เราสามารถนำเรื่องนั้นๆเนี่ยมาช่วยปรับปรุงนะคะการกระทำของเราในปัจจุบันและหาแนวทางปฏิบัติในอนาคตได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่นักเรียนได้เรียนมาเมื่อกี้เราก็จะมาสรุปกันสรุปเสร็จแล้วนักเรียนไปดูใบงานเลยค่ะ อ่ะสำหรับใบงานนะคะวันนี้ใบงานไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียนทำ ใบงานอันนี้นะคะลงในสมุดเหมือนเดิมเลยนะคะลูกนะคะเสร็จแล้ว ให้นักเรียนสร้างนะคะสร้างปฏิทินนะเดือนปัจจุบันคือเดือนอะไรคะลูกเดือนมิถุนายนใช่ไหมคะ และตอบคำถามด้านล่างปฏิทินด้วยนะคะนักเรียนก็ตีตารางแบบคุณครูเลยนะคะลงในสมุดนะคะแล้วก็นำวันเดือนปีในปฏิทินเดือนมิถุนายนนะคะมาเกาะใส่ตารางนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตอบว่าเดือนมิถุนายนมีทั้งหมดกี่วันนะคะและมีวันสำคัญอะไรบ้างนะคะและวันสำคัญนั้นน่ะเป็นวันอะไรนะคะอ่ะให้นักเรียนลงมือทำได้นะคะเสร็จแล้วนักเรียนอย่าลืมส่งงานคุณครูด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ